Arrangements are being made to take his body back to the States.
Hard Landing 15 September 1944 สนาม
I thought Sullivan would make it through for sure.
บินเพลูลู
We let our guard down, Polonsky. We can't let it happen again.
พลทหารมิลเลอร์ เอ้ยสวัสดีเฟิร์ส
What now?
ดิ
Tojo's got a tight hold on pretty much everything to the west.
ปืนเราปืนกลเว้ย
ไหนโอ้ บาร์
Direct route runs right through the
บาร์ BAR
B R
Japanese flanks.
20 นัด
We take the flank. They might get us wet, but it's not gonna let us kill.
มีแต่แฟงอะไรวะ
ถ้าเราลอบ โจมตี
We regroup with the 5th when we're through the flank.
เราอาจจะไม่ได้โดนฆ่าอะไรก็ได้แต่เรา จะ
กูโดดดึงๆอยู่
Stay sharp.
ร่วมกับกองทัพที่ 5 ทุกคนระแวดระวังไว้ เครื่องบินตก
อันนั้นเพื่อนเราปะน่ะ
เพื่อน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 
Bastard must have been shot down this morning.
มึงดูดิเขามีชื่อ <laughs> ใจเย็นน่ะ
เกือบรอดแล้วเกือบ รอดแล้ว
Fuselage is still smoking. Check for survivors.
ไฟยังลุกอยู่เลยดูสิเขารอดเปล่าเขาติดกับอะไรสักอย่างอ่ะ อีเหี้ยระเบิด โอ้โหแม่งวิ่งเอาดาบไปปืนมาชนกู
โอ้ย โอ้ยแอลโล
โอ้มันรอบโจมตี มันไปกับดักอะ
โอ้มึงเก่งมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยกูโดนยิงจากไหนวะ มันยิงมาจากในป่ามันยิงมาจากในป่า
โอ้ย โอ้ย
มันแต่งตัวมีใบไม้มันอำพราง มันเรียนรอดอมันไปเขาชนไก่มาแล้วมันอำพรางได้เว้ย
อ๋อโอเค
Can't believe they booby trap our
ไม่ตายเดี๋ยวไม่คิดเลยว่ามันจะวางกับดักกับพลทหารเราโอ้ ข้างหน้าไอ้เฟิร์สกูนอนอีกแล้วไอ้
โอ้ย อ๋อนอนอ๋อ mission fail อ๋อ
ผิดมึงเลยผิดมึงเลยผิดมึงเลย
อะไรไอ้เหี้ยกูวิ่งมาซะลึกเลยไม่เห็นเหรอ
มึงเดินไม่ระวังอ่ะโอ้
ไอ้เหี้ยโอ้ร้องกูนี่
โอ้มึงเลยเนี่ยอันนี้มึงเลย ถอยแล้วถอยแล้ว <laughs> ค่อยๆเดินนะ
โอเคค่อยๆเดินนี่
ข้างหน้าน่าจะมีอีก เหมือนเรามาสายนะ หน่วย5ยิงกันใหญ่แล้วน่ะ บังเกอร์ปืนกลข้างบนจัดการสิ พลทหารระเบิดข้ามไป ไอ้เฟิร์สระวัง ทุกคนบุก ไปไปจัดไปวารุณจัดไป อุ้ย ซ้ายซ้ายกลูกำออกมาจากบังเกอร์ใครมึงชนกูเนี่ยไอ้สัตว์กูก็ตายหรอก โอ้ยข้างหลังมาจากไหนวะ เพื่อนปะเนี่ยไอ้เหี้ยยิงกูเนี่ย ยิงเข้าไปเฟิร์สยิงเข้าไปM1 แล้วไอ้เหี้ยปืนมันจะหมด ไอ้เพื่อนตรงนั้นเพื่อนหรือเปล่า
เออทำไมยิงไม่เข้าวะ
<laughs>
ใส่ผ้าอะไรมาเนี่ย
ไอ้สัตว์แม่งห้อยผ้าอีกแล้วเหรอ
อ๋อนั่นเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เฟิร์สข้างในมีคนระวัง โอ้โหสัตว์ เรียกว่าไล่ยิงอ่ะข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีก ผลปืนไฟบุกเข้าไป โปลอนสกี้ยิงคุ้มกันด้วย เฮ้ยเหี้ยแม่งเอา ไอ้สัตว์แม่งเอาพานท้ายฟาดหน้ากูเหี้ย
โดนจ้วง
กองเลยนอนกองเลย
เอ้าไอ้เหี้ยวิ่งมาโดนระเบิดกูว่าจะฟัก
ศัตรู ไอ้เฟิร์สระเบิด
ใช่
โอ้ ไอ้เฟิร์สโอ้โหไอ้เฟิร์สกูวิ่งขึ้นไปแล้ว อย่าขวางไอ้มานี่ ไอ้เหี้ยข้างหน้ามีอีก ข้างหน้ามีอีก โอ้ยโอ้ย ปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้ว ยิงกดปืนกลได้หน่อยพลปืนไฟต้องเดินทางไปให้ถึง
โอ๊ย กูโดนปืนกลหนักยิงไม่ตาย
ไอสัตว์
ทำไมกูยิงไม่เข้าวะอิงเป้ามันยังเป้ามันมองตรงไหนเป้ามันมองตรงไหนเนี่ย
ไอ้เฟิร์สก็บอกให้มึงไปเอาปืนไฟ
ไปอยู่ไงเนี่ยปืนไฟปืนไฟ
นั่นเหลือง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 กูยิงคุ้มกันให้
ไหนปืนไฟวะอิง
เหลืองเหลืองถังเหลืองเหลืองข้างหน้าข้างหลังข้างหน้ามึงข้าง นั่นนะ ไอ้ เฟิร์ส
อ้าวฮะ
อยู่นี่
ฮะ
อยู่นี่ เฮ้อ
เอาใครเอาปืนกูไปด้วยไอ้เหี้ย
กูเอง
<laughs>
ไอ้เฟิร์สมันอยู่ในนี้
กูไปละ
เฟิร์ส กู
หึ
โอ้ยนี่ไงโอ้ยคนไฟลุก
โอ๊ย
บุกขึ้นไปข้างหน้าสนามบินอยู่ข้างหน้าเรา ไอ้เฟิร์ส
หึ
แนะนำ เผาหญ้า มันอยู่ในดงเชื่อกู ดงข้างหน้าเนี่ยเฟิร์สกูเห็นหัวอยู่หลัดๆเนี่ย เผามัน
ก็หยุดไปแต่ไป
ต้นไม้บนต้นไม้
ไอ้เหี้ยมันห้อยลงมาแบบนั้นเหรอ
ใช่มันเขาผูกขาไว้ตอนขึ้น อุ้ยเชี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอ้ยฐานญี่ปุ่น ฐานยิมนาสติก ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ อ้าวไม่ใช่อ้าว
ไอ้เฟิร์สปืนยาวกูหมด
โอเค จิ้ม ตื่นซะ
ผมกลับมาแล้วพี่น้อง ศัตรูอยู่ในอาคารข้างหน้า ปืนก่อน หน่วย7มาจากฝั่งเหนือ พวกเขาพยายามเอารถถังเข้าไปแต่เราผ่านไปไม่ได้ ทหารญี่ปุ่นกดเราพวกมันอยู่ชั้น2ทำไงดีจ่า เอ้ยรถกระบะข้างหน้า นี่ไง ยิงอยู่พี่ผมยิงอยู่ เพิ่มอยู่ไหนวะ
กูยิงอยู่ไกล
มึงถือปืนไฟไม่ใช่เหรอวะ
ๆกูมีปืน รออีก
อ๋อ โอ้เหี้ยจากไหนวะ หน้าเทาหน้าเทา หน้าเทา โอ้ ไอ้เฟิร์สสวัสดีเพื่อน
ดี
ยัดระเบิดเข้าไป
กระสุนจะหมดแล้ว
กูยิงไม่พักเลยเพื่อน มึงยิงอะไรกันอะ
หมดแล้วนี่ไอ้
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
หมดแล้ว
มันอยู่ในอาคารไอ้เฟิร์สควักปืนไฟออกมา ฝั่งกูฝั่งกูเฟิร์ส้
มาแล
ฝั่งกู
ว
เออ หมดหมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดอุ้ยอุ้ยเฟิร์สไม่หมดตรงหน้ากูตรงหน้ากูเฟิร์สเฟิร์สกูลวงอีกแล้วไอ้เหี้ย พี่น้อง
มอง ดมไข่ไอ้เหี้ยจิ้มไข่ด้วยอ๋อ
โอ้ ยจิ้มไข่กู ยัดปืน ขึ้นไปชั้นสองไอ้เฟิร์สระวังไอ้เฟิร์สเอาปืนไฟนำทาง เห็นอะไรดุกดิกดุกดิกเผาเลย เฮ้ยไม่ใช่ง่ายๆนี่หว่า
ไม่มี
ไม่เคยง่ายอยู่แล้วเพื่อน ยิงไอ้เฟิร์สเพื่อนเราหรือเปล่า
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่เพื่อนเรา
อ๋อไกลๆเนาะโอเคโอเค
อ้าว
โอ้ยเหี้ย ระเบิดกันชิบหายเลย รถถังศัตรู เฟิร์สระเบิด
ไม่มือออกไปไกลแล้วกูอยู่นี่
แล้วกูไปไหนอะเฟิร์สกูเดินผิดทางหรือเปล่า
กูยิงให้ไกลๆอยู่ไม่เป็นไร
โอเคขอบคุณ เฮ้ย กูลงหลุมเพาะตรงนี้สนามเพาะ ร่องนี้มีอะไรหรือเปล่า มีระเบิด เฮ้ยเราทำอะไรวะ
กูอยู่กับมึงอะไม่รู้อะ
อ๋อ ดูในแผนที่เฟิร์สตามดาวไป มาแล้วเรามา เราติด เราต้องอ้อมเราต้องอ้อม
ออกเอ้ยออกได้นี่ไงออก
เอา เอา อะไรอะไอ้เหี้ยไอ้ขี้โกงเอ้ย
เฮ้ย
บุกเข้าไปบุกเข้าไปอย่าหยุดยั้ง ปืนต่อต้านอากาศยานยิงกดเรายับยับเลยเราต้องยิงรถถังก่อน
เฮ้ยเอาสุการนี้เฮ้ยเก็บไปแล้ว
บาซูก้านี่เพื่อนเก็บเลยเพื่อน ยิงรถถังมันเพื่อน โอ้ย รถถังมันสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
อ้า
ไอ้เฟิร์ส
นอก เก็บได้ปะ
แป๊บนึง
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ย
อุ้ย
แม่งยิงกูกระเด็นเลยรถถัง ไอ้เหี้ยกูกดแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าขยับอย่า ได้แล้ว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 
ของ
ไอสัตว์แม่งติด
เออ
รถถังมันปืนสีน้ำ
กินเก็บปืนไฟกูไปก็ได้
รถถังมันสีน้ำตาลน้ำตาลมีใบไม้ติด อัดเข้าไปอัดเข้าไปเหลือคันนึงเหลือคันนึงเหลือคันนึง พังหมดพังหมดพังหมด
เอาปืนไปแล้วยังเอานี่ไง
ปืนอะไรเอาปืนไฟไป
ปืนไฟ
มีลูกซองโอ้ยนี่มีปืนกลเอาปืนกลดีกว่า เอาละบุกเคลียร์สนามเพลาะ ไอ้ฟ้า
เอ้าไอ้ที่คุณเนาะเอ้า
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ระเบิดโอ้
ยิงคุมกันยิงคุมกันยิงคุมกันโอ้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  กูมาแล้วกูมาแล้วอ่ะ
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอิงอะ
ฮะ
ตรงเนี้ยต้องหันหลังไปเป็นล้านเลย
เปลี่ยนแล้ว ไม่ทันแล้ว
อ๋อโอเคโอเคยังได้อยู่
ไอ้เฟิร์ส แข็งใจไว้กูกำลังไปหา
อ่ะ กูไวมากอิง
เฟิร์ส
อ้าว
ที่เดิมเลยสัตว์
กูอีกแล้ว
ปาระเบิดควันปาควันอำพราง
มินจา
แข็งใจไว้พลทหาร
เดี๋ยว
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ คราวหลังมึงเดินหลบทางนี้เลยเลนนี้ไม่ปลอดภัยเฟิร์สเปลี่ยนเลน
กูไม่ไปหาแล้วกูไม่ไปหาแล้วกูกลับละ
เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนวิ่งออกซ้ายไอสัตว์ ปาควันอำพรางปาควันอำพราง
เอาพากดตัวไหนอะ
กด4กด4กูปาระเบิดไปด้วยแล้ว ไอ้เฟิร์สมันไม่เห็นเรา
เขาบอกว่าสู้ๆอ่ะ
สู้ๆ แกไปมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา ปายัดเพิ่ม อุ้ยเชี่ยกูก็ไม่เห็นมัน เฟิร์สกูล่วง เฟิร์สยิงคุ้มกันเฟิร์สเผามาให้หมด
มานะ
เผามัน
กูมา
ไหนวะ
เอ้ยไอเวฟมาเล่นเกมแล้วกูจะเล่นต่อได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ
โอเค เราจะยึดสนามบินในวันนี้ เฟิร์ส
แป๊บนึง อ้าว
เฟิร์ส เขาเข้ากันมาแล้วมึงยืนตายอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
เวฟ
วิ่งไป เฟิร์สผิดทาง มึงโดนใครยิงวะอ๋อกู เห็นละ Fucking hell เข้ามาแล้วไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์สนอนหลังกำบัง เฟิร์สข้ามาเฟิร์ส เฟิร์สอย่าไปสู้ เฟิร์สมาทางนี้ หลังมึงหน้ามึงเร็ว
อ้าวคือเปิดไหม
เอ้าอีก เฟิร์สระเบิด
ไม่เจ็บ
หมายเจ็บ ซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้า
โอ้โหปาด โอ้ยไอ้เฮียตำบล
ใครวะ กูยิงมันให้มึงแล้วกูยิงมันให้มึงแล้ว เร็ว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  เผาเผาหมดเผาหมด
โอ้โหรถไฟ
โอ้ยกูเหลือ6นัดไอ้สัส ลูกปืนไม่พอ
เฮ้ยเล่น Call of Duty World at War กันเหรอวะเฮ้ย
ไอ้เฟิร์ส
ได้
อ้าโอ้โอ้ โอ้ yes
โอโตอิคือ
harder daddy
เล่นอะไร เล่น แบบ story เหรอ
ใช่
ใช่
เอออยากเล่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเอากูเก็บตังค์ซื้อเกมนะแป๊บนึง
<laughs> ไอ้เฟิร์สกูยิงให้อยู่
<laughs> ไอ้เหี้ยกูกำลัง จะเล่นเกมเลยแม่งโทรหากูกูก็งงใครโทรมาหากูวะ
ยาฮู ไฟเป็นหกไฟเป็นหกไฟเป็นหก
เคอิงเอ้ยไม่ใช่เนี่ยเล่นเล่น โหลดแป๊บแล้วเฟิร์สก็ไปซื้อมานะ
อะไรนี่
หมดยังหมดยังหมดยัง เฟิร์สมึงรู้ป่ะ
หมดแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่น
มันขึ้นปืน
เอง
อย่าเพิ่งเล่นกันหมด
ฮะ
story นะเว้ยเหลือไว้เหลือไว้บ้างเหลือไว้บ้าง
อย่าเฟิร์สเฟิร์สลูกปืนมันใหญ่ อ่ะกูเอาวันนี้นะ
ครับผม
ไอ้เฟิร์สข้างหน้า
เอาจากห้าง
เอาล่ะทุกคนประจำที่มองตาไปข้างหน้า พวกเราจะยื้อที่นี่เอาไว้ ไอ้เฟิร์สฝั่งมึงไอ้เฟิร์สฝั่งมึงฝั่งซ้ายไอ้เฟิร์ส
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้เฟิร์สรถกระบะไอ้เฟิร์สรถ รถ รถ เฟิร์สไอ้เหี้ยเฟิร์สล่วงกูล่วงตามเลย
โอ๊ยคุณออก
ไอ้เฟิร์ส
<laughs> เฮ้ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยอ่ะ
กูรู้วิธีละ คนหนึ่งบนปืนเว้ย
ยังไงวะ
แล้วพอมึงโดนยิงหนักๆอ่ะ ออก
กูออก
กูออกกูออกเอ้าถ้ามึงออก
ออกแล้ว
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สขึ้นรถไอ้เฟิร์สขึ้น
ยาโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้เล่นถึง story ไหนละ
ภารกิจสามเอง
ไม่รู้
อ๋ออ๋อภารกิจสามโอเคยังเหลือเซิร์ฟกูรู้ว่ามึงเล่นกันไปไกลแล้ว
โกโกโยตะบงตะไบตะบุงตะบุงตะดึงตะ
อะไร
ไอ้เฟิร์สมึงเอาปืนใหญ่ไว้เออ ไอ้เฟิร์สยิงรถเฟิร์สยิงรถ
พังแล้ว
มีอีกมีอีก
โอ้ย ตกตาย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมามันขึ้นมาได้เฟิร์ส ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูมาแล้ว
สโมกมีสโมกมี
กูไม่มีเดี๋ยวมองให้เดี๋ยวมองให้แป๊บหนึ่ง
สโมกมีไม้ อ๋อโอเคโอเค
วู้ พวกมันตานกันหมดแล้วเฟิร์ส
อ้าวยา
ไอ้สัส ครับท่าน เรายึดสนามบินได้แล้วย้ำเรายึดสนามบินได้แล้ว
ยาฮู